การ ลวกเนื้อที่ว่า Roddeed เขาเรียกกันว่าไม่ทำให้เนื้อตกใจให้ลูกชายผมทานผู้หาเรื่อง โอเคนะครับนี่เนื้อใต้ซี่โครง นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ใต้ซี่โครงนะครับ
เดี๋ยวมา มา
หลักมันง่ายๆครับหลักมันง่ายๆจะมีอยู่3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็คือว่าอย่าให้เนื้อตกใจ เรา ไม่ให้เนื้อตกใจก็คือ เราจะราดเนื้อราดน้ำไม่ให้น้ำมันโดนเนื้อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวไปใกล้หม้อนี่ใกล้หม้อใกล้หม้อโอ้ย ขั้นตอนที่1ก็คืออย่าให้เนื้อตกใจ คือเราจะไม่ราดน้ำให้โดนเนื้อ ขั้นตอนที่2เขาเรียกว่าเอาเนื้อลงไปอาบน้ำ อย่างที่เราเรียกกันว่าอาบน้ำเนื้อนะครับ ขั้นตอนในการทำพวกนี้เนี่ยคือว่าโดยหลักเนี่ยน้ำมันร้อนพอน้ำมันร้อนใช่ไหมครับมันจะบีบเนื้อพอมันบีบเนื้อความหวานของเนื้อมันก็จะออกไปอยู่ในน้ำ พอมันออกไปอยู่ในน้ำปุ๊บตัวเนื้อมันก็จะชืดวิธีการลวกแบบนี้คือว่าเนื้อไม่ตกใจเนี่ยมันจะไม่ทำให้เนื้อชืดแล้วความชุ่มฉ่ำของเนื้อยังอยู่ครบนี่นะครับขั้นตอนที่2เอาเนื้อลงไปอาบน้ำ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับเราจะเรียกว่าหลอกให้มันสุกโดยที่ว่ามันไม่รู้ตัวหลอกให้มันสุกโดยที่มันไม่รู้ตัวก็คือ สังเกตนะครับสังเกตนะครับสังเกตปึ๊บน้ำร้อนจีน้ำร้อนจี น้ำร้อนจีครับแต่เนื้อไม่สุก คือว่าความร้อนเนี่ยเนื้อมันค่อยๆไต่อุณหภูมิขึ้นไปครับผม ส่วนตัวเนื้อก็ค่อยไต่อุณหภูมิขึ้นไป ไต่ขึ้นไปอย่างช้าๆช้าๆช้าๆ วิธีการลวกแบบนี้เนี่ยครับ น้ำในถ้วยร้อนประมาณ90กว่าองศา ส่วนตัวเนื้อเนี่ย อุณหภูมิน่าอยู่ประมาณสัก10แต่ว่าสังเกตว่าถ้าเราลวกเสร็จแล้วเนี่ย เนื้อยังแดงอยู่เลยครับ เนื้อไม่สุกเราเรียกขั้นตอนที่3ที่ว่าหลอกให้มันสุกโดยที่ว่ามันไม่รู้ตัวนะครับ3ขั้นตอนในการทานเนื้อ Roddeed นะครับอย่างนี้อ้าวให้ หน้าม้าคนที่1พี่ทวี ครับ แล้วก็น้องเมย์ แล้วก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องภูผา โอเคครับลองทานดู ก็ เป็นไงครับ อร่อย เป็นไงลูก เป็นไงครับพี่วี
กินเกลือนิดนึงแล้วก็
ครับ ใช่ต้องอย่าลืมนะครับนี่ วิธีการทานอีกวิธีที่ถูกต้องนี่ เนื้อ เสร็จทีนี้เนื้อปุ๊บ
หวานนุ่มเหมือน
ที่ร้านอย่าเพิ่งลูกที่ร้านเราต้องอย่างนี้นี่เกลือ McCormick sea salt โรยนิดนึงตึ๊บตึ๊บ มันจะเพิ่มความอร่อยของรสชาติเนื้อขึ้นอีกประมาณ100 ถึง 200% เป็นไงลูกอ้าวยังไม่กิน เอาปาก ทำหน้าหรอก โอเคครับ